สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำการเรียนรู้ด้วยตัวเองในการใช้ Autodesk Inventor นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมมา จะมีหน้า Get Start นะครับ อยากให้ User ที่อยากเรียนนะครับ ก็สำรวจภายในโปรแกรมก่อนว่า ทุกโปรแกรมครับเขาจะมีติวเตอร์สอนให้ก่อน เราก็ลอง ทำความคุ้นเคยกับติวเตอร์นี้ก่อน แล้วถ้าหาก ยังสงสัยยังไงก็ค่อยไปเรียนเพิ่มเติม ถ้าแบบนี้ จะเรียนได้เร็วและเข้าใจได้มากกว่านะครับ ก็อย่างเช่นตัวอย่างหน้านี้นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ Video and Tutor ครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ เลยครับ นี่คือ Overview นะครับ คือการทำงาน Inventor ต่างๆนะครับ และคลิกไปก็จะเป็นวิดีโอนะครับ นะครับ ก็จะสอนเบื้องต้นต่างๆ User ที่ดีนะครับ ผมว่า ควรที่จะ รู้เรื่องภาษาอังกฤษบ้างนะครับ เพราะว่าความรู้ที่สำคัญนะครับ ส่วนมากจะอยู่ ตาม เว็บนอกหรือ textbook ต่างๆ เยอะแยะนะครับ อย่างที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นการหมุนมุมมองนะครับเนี่ย วิดีโอเขา ทำไว้ให้ดูโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เนี่ยครับไล่ดูได้ครับวิดีโอแต่ละวิดีโอ อันนี้ก็จะเป็นการสเก็ตนะครับ เราสามารถทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อันนึงก็เนี่ยครับ เราสามารถ คลิกแล้วก็จะมีเครื่องหมายด้านซ้ายมือนะครับ ให้เราทำตาม เป็น step step ไปนะครับ นะครับ ก็จะสอนให้ click to point center นะครับ ก็มีเยอะแยะครับ นี่ก็เป็น create นี่ก็เป็นการวาง assembly แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการ import นะครับ Import จาก AutoCAD ก็ลอง เข้าไปดูแล้วก็ทำตามได้นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น sample file นะครับ ก็คลิกที่ Open Sample เนี่ยครับใช้เวอร์ชันไหนนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ อย่างผม 2014 ผมก็คลิกตรงนี้นะครับ Inventor 2014 Sample Download ปึ๊บ สมมติว่าผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้โปรเจกต์ครับ ไป browse หา ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ส่วนผม ดาวน์โหลดไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ ก็ไปหาไฟล์ IPJ นะครับ ปึ๊บ ก็กด Open ครับ เวลาเรา Open มา เราก็จะเจอเนี่ยครับ เป็นไฟล์ที่เราเรียน เราสามารถเรียนรู้ได้เองในขั้นต้นก่อนนะครับ อย่างเช่น part นะครับ ก็มีเยอะแยะ เช่นดูนี่เลยครับ ล้อแม็กก็มีนะครับ นี่ ครับ ล้อแม็ก ในการศึกษาด้วยตัวเองนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ คือการ นะครับใช้ browser bar นะครับ เราสามารถเลื่อนขึ้นไปได้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เริ่มแรกเขาจะสร้างอย่างนี้ revolve ก่อน แล้วใช้สเก็ตตรงไหน นี่ก็คือสเก็ตของเขานะครับ นะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ จะได้อย่างนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้หมด เดี๋ยวแป๊บนะครับ คอมค่อนข้างช้าหน่อย เนี่ยครับ ดูไฟล์อื่นนะครับ แล้วก็เป็น drawing หรือเป็นพวก sheet metal นะครับ ก็มีนะครับ เนี่ยครับ ก็ถ้าจะเรียนรู้ อยากรู้ว่ามันเริ่มเขียนยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับ อันนี้คือการคลี่นะครับ อันนี้ก็ Bend Order นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็มาแนะนำการเรียนรู้ด้วยตัวเองในเบื้องต้นก่อนนะครับ จากโปรแกรมจากที่มีอยู่ในโปรแกรม Autodesk Inventor นะครับ ครับวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณครับ